สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ ผมอยู่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเจอต้นยางใหญ่นะครับ ซึ่งชาวบ้านเขาเอาผ้ามาผูกไว้นะครับ ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าศักดิ์สิทธิ์ทีเดียวนะครับ ใครมากราบไหว้ศาลแห่งนี้นะครับ ก็มักจะโชคดีแล้วก็สมหวังตามคำขอนะครับศาลแห่งนี้อยู่ที่บ้านสนวนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าสนวนหรือสนวนนะครับ คุณผู้ชมครับ ที่นี่แหละครับเป็นน่าจะเป็นศาลประจำหมู่บ้านนะครับ คุณผู้ชมครับบ้านสนวนนะครับ เส้นทางนี้ก็ไปอำเภอขุขันธ์นะครับ อยู่ใกล้ๆขุขันธ์เองตอนนี้ก็กำลังทำถนนอยู่นี่ครับศาลเจ้ากับต้นยางใหญ่นะครับ บ้านสนวนนะครับ ซึ่งต้นยางใหญ่นี้ใหญ่ทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็แต่กิ่งก้านสาขานะครับ ใหญ่ทีเดียวแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel มาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ